ก็เรียกว่าธรรมะธรรมโม ชอบเรื่องบุญเรื่องกุศลเนี่ย แล้วก็ญาติโกโหติกาต่างๆล้วนแต่เป็นพระผู้ใหญ่สมัยก่อนทั้งสิ้นเลย แม้หลวงปู่ยานวัดสัมปทวนนี่ก็ถือว่าเป็นปู่ทวด เป็นญาติกัน
อ๋อครับ
นั่นเป็นเป็นลูกของคุณอาจภักดี เป็น เป็นน้าชายของพญาพหลพลพิฆาตเสนา นามสกุลพวกนี้ก็ตกทอดมาจากทางบุญนาคกัน มาจากทางนู้นนะสมัยก่อนนี่ ท่านอยู่ เอ่อ อะไร เรียกไม่ถูกซะแล้วแล้วก็ส่งเจ้าคุณโฮพระพุทธรังสีมุนีวงศ์อ่ะ ที่เป็นปลัดอ่ะไปไปเป็นเจ้าวาดวัดหลวงแพ่ง
อ๋อเจ้าคุณโฮ
แล้วพอถ้าพอท่านสิ้นแล้วก็ เอ่อผมเป็นเจ้าคณะจังหวัดต่อไป ก็ ถ้าจะพูดถึงหลวงปู่จ้อยก็ยังยังเป็นหลวงปู่ สมัยก่อนนี่ พระที่เป็นญาติผู้ใหญ่กันเยอะมากนะหลวงพ่อโชติวัดสว่างอารมณ์นี่ก็เป็นเป็นญาติ
อ๋อครับ
เออแล้วก็วัดบึงปะนะ เออไปทางน้ำแดงนั่นนะ แล้วก็เออ เนี่ยตอนนี้มาเจ้าวาดหลายๆวัดนี่ก็ญาติกันแทบทั้งหมด ครับคือเหมือนกับว่า ตระกูลเราก็ใกล้ชิดกับพระมาเรื่อยว่ากงทวดเป็นเป็นลูกบุญธรรมของหลวงปู่ปานวัดบางเฮีย อันนี้สืบสานวิชาตกทอดกันยังมาทางหลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่ากับหลวงปู่ปานวัดบางเฮียเนี่ยก็สืบสายทางหลวงปู่จีนวัดตลาดแต่ว่าหลวงปู่จีนเป็นอาจารย์ใหญ่ สืบทอดกันมาเรื่อยๆจากยุคสู่ยุคยุคมันก็เลือดที่มันข้นๆมันก็จางไปเรื่อยนะแต่จางๆก็ยังดีกว่า
คือหมายถึงว่าหลวงปู่จีนนี่คือเป็นต้นตำรับ
ต้น
หลวงปู่จีนเป็นอาจารย์หลวงปู่ปานวัดบางเฮีย
จาน
โอ
เป็นอาจารย์พ่อแก้ว้วัดเครือวันเป็นอาจารย์ปู่ยานวัดตะปะตวนเป็นอาจารย์
จานต้น
โอ้ขนลุกเลย
ปู่สุขวัด มะขามเต้าเป็นอาจารย์หลวงพ่อเงินวัดบางคลานเป็นอาจารย์หลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่า
สุดยอดสุดยอด
เออ หลวงปู่เดิมนี่น่าจะเป็นองค์สุดท้ายอาจารย์ท่าบัวแดงก็คือหลวงปู่จีนเนี่ยเราเชื่อว่าหลวงปู่จีนคือหลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่คงวัดจำปางามก็ลูกศิษย์หลวงปู่จีนเหมือนกัน สมัยนั้นท่านท่านบวชที่เอาเอาหลวงปู่คง วัดจำปางามบวชที่วัดชัยเคือง แล้วก็เอาไปทิ้งไว้ที่ พัตตบองแหละไว้สำนักใหญ่
อ๋อเดิมท่านก็อยู่ที่แปดริ้วอยู่แล้ว
ใช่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  แล้วเสร็จแล้วก็เอาไปไว้พัตตบองแล้วนี้กลับมาจากพัตตบองสมัยนั้นเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยพ่อในวังไพวงศ์ เราสอนหนึ่งสองหนึ่งเรายกยกไอ้ พัตตบองเสมราชให้กับฝรั่งเศส
อ่า
นิมนต์ท่านกลับมาท่านก็เอาเณรติดตามมาองค์เดียวคือพระคุณสุนวัดแหลมใต้ นั้นเป็นศิษย์เอกเบอร์หนึ่งเลยของหลวงปู่คงวัดจำงามคือเจ้าคุณสุนวัดแหลมใต้
อืม
พระพระมงคลสมาจารย์
คนธรรมจารย์
ก็ก็เก่งขนาดไหนเอามาฝากเอามาฝากศิษย์รุ่นน้องกับหลวงปู่ไข่อะ
มีหน้า หนู
ครับ
หลวงปู่ไข่วัดน้ำใต้มาฝากไว้ฝากไว้จนเป็นเขมรพูดจาไทยแทบจะจะไม่ชัดแต่สมัยก่อนเขมรกับไทยมันประเทศเดียวกันเนี่ย มันมันของไทยเนี่ยมันมันไม่ต้องมีพาสปอร์ตวีซ่านะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเอาเอามาฝากไว้เนี่ยเจ้าคุณสุนนี่แสดงว่าเก่งมีสติปัญญาสามารถสูง สมัย สองพันสี่ร้อย เนี่ยก็บอกว่า จะจะเรียนวิปัสสนานะไปเรียนวัด เอ่อวัดทัชโงกหลวงปู่คริ สอน คริผู้เหลือ
ว่าขี
แล้วก็ถ้าจะเรียน
เคกัจจาโนด้วยเหรอ
ปริยัติธรรมให้ไปเรียนวัดแหลมใต้ อันนี้หลวงปู่คงท่านเอาเจ้าคุณสุนมาเนี่ยเอาเอามาฝากเรียนหลวงปู่ไข่ไว้ที่วัดแหลมใต้เนี่ย หลังจากที่พอมาเป็นเณรมาอยู่ใหญ่แล้วก็กลับไปกลับไปบวชที่พระตะบองเวลาบวชที่พระตะบองแล้วกลับมานานเนี่ยมันขาดช่วงอ่ะคนก็เลยคิดว่าเจ้าคุณสุนเนี่ยธุดงค์มาแล้วมาเป็นเจ้าวาดไม่ใช่หรอกนะเรียนอยู่ที่นี่มาก่อน แล้วก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งคือศิษย์อุปถากหลวงปู่คงเนี่ยมีองค์เดียวคือเจ้าเอ่อเจ้าคุณสุนเนี่ย มาจากพระตะบองก่อนเลยหลังมานี่ก็มี หลวงไปเอาอะไรเอาหลวงพ่อสายไม่ใช่หลวงพ่อมิ
เพราะมิเพราะมิก่อนพระตายครับ
พ่อมิกับหลวงพ่อตาดพ่อตาดก็ตามมาจากนู่นที่หลังไง
มิก่อน
พ่อตาดก็เขมรนะ มาจากนู่นเหมือนกัน เออก็ เออพอเจ้าคุณสุนนี่เป็นเขมรแท้ๆได้เป็นถึงเจ้าคุณเป็นเจ้าคณะอำเภอเมืองนี้นะว่าโอ้โหไม่ใช่ธรรมดาเลย แสดงว่าสุดยอดจริงๆเออเรื่องเมตตามหานิยมนี่สุดยอดจริงๆ
ยอด